ตื่นแล้วว่เด็แนี้นะโ่อยมือค่ะวอะไร้สามเอะไปเลยเม่ตื่โอเคมาเนี่แลงค่ะเด็กงานได้ออกงานทีีแม่นี่นี่สองมือเลยมือเอยวันนี้เยอะมากเชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวทำมือพร้อมกันหนึ่งสองสามแล้วป้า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 ้าป้้าป้้าป้าป้้าปป้าปาปาป้าป้าป้ป้าาป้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 า้าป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 ้้าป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 ้ป้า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 ้าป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 ้้าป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 ้า้าป้าป้าป้า